เกษตร 5G podcast สื่อเสียงที่จะนำพาเกษตรกร สร้างเกษตรคุณภาพ ด้วยองค์ความรู้ที่จะยกระดับเกษตรกร ให้เป็นนักธุรกิจการเกษตร ด้วยความรู้ใหม่ๆ จากภาคเทคโนโลยีการเกษตร ที่จะพัฒนาให้เกษตรกร มีชีวิตที่ดี มีสุขภาพที่ดี สร้างผลผลิตที่มีคุณภาพ เพื่อสร้างสุขภาวะที่ดีให้กับผู้บริโภค และทำการเกษตรที่จะช่วยพัฒนาสภาพแวดล้อม ติดตามเรื่องราวเหล่านี้ได้ในเกษตร 5G podcast
คุณถนอมจิตร บุตรราชเนี่ยนอกจากจะเป็นเกษตรกรผู้ปลูกส้มโอและลิ้นจี่แล้วเนี่ยยังมีตำแหน่งอีกตำแหน่งคือเป็นอะไรนะ
เป็นสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสงครามในตำแหน่งรองประธานสภาเกษตรกร
อ๋อ โอ้สภาเกษตรกรเนี่ยมันมีทุกจังหวัดไหมพี่
จังหวัด สำหรับสภาเกษตรกรเป็นองค์กรที่เกิด ใหม่
ครับ
ซึ่งมีมาไม่นานประมาณ10กว่าปี
ครับ ครับ
มีทุกจังหวัด77จังหวัดมีสภาเกษตรกรทุกจังหวัดค่ะซึ่งสภาเกษตรกรเนี่ยมีบทบาทและหน้าที่ในการเป็นตัวแทน
อืม ครับ
ของเกษตรกร
ครับ
ที่เกิดมีปัญหาในพื้นที่ทั้งในเรื่องของการผลิตการตลาดแล้วก็การบริหารจัดการต่างๆ
อืม ครับ
ค่ะ มีผู้แทนสภาเกษตรกรเนี่ยรับปัญหาตรงนี้ไปยื่นให้กับสภาชาติ
อืม
สภาเกษตรกรแห่งชาติก็คือเหมือนกับว่า
อืม
เป็นพ่อสภาเกษตรกรเป็นลูก
ครับ ครับ
ประมาณนี้ค่ะ
พี่ปิ่น มีตำแหน่งอะไรในนั้นน่ะ
ตัวปิ่นเองเป็นรองประธานสภาเกษตรกรจังหวัด
โอ้ ไม่ใช่ธรรมดา
ก็ มีบทบาทหน้าที่ตามที่ทางประธานสภามอบหมายแล้วแต่ท่านจะให้เราทำอะไร
พี่ยกตัวอย่างมาสักหนึ่งหรือสองตัวอย่างให้ผมหน่อยนะว่า สิ่งที่พี่ทำแล้วมันโดดเด่นจับต้องได้เนี่ยมันมีอะไรบ้างในการปฏิบัติหน้าที่ในสภาเกษตรกรจังหวัด
ค่ะในส่วนของ ภารกิจที่แต่ละคนแต่ละองค์กร
อืม ครับ
ที่ได้รับมอบหมายอย่างหลักๆที่เห็นกันแบบชัดเจนก็คือ
ครับ
เป็นตัวแทนที่ รับเรื่องของปัญหาร้องทุกข์ของเกษตรกรเนี่ย
ครับ
ในพื้นที่แต่ละพื้นที่เนี่ยเขามีปัญหาอะไรเราก็มานำเสนอในที่ประชุมสภาเพื่อที่จะให้ที่ประชุมสภา
ครับ ครับ
นำเรื่องตรงนี้ไปแก้ไขหรือถ้าแก้ไขไม่ได้เกินฝ่าภารกิจที่ต้องการต้องทำ
ครับ
ก็คือไปเชื่อมโยงไปประสานกับองค์กรต่างๆเช่น ในเรื่องของการผลิตก็เชื่อมโยงกับ สำนักงานเกษตรจังหวัด
ครับ
ถ้าเป็นเรื่องของการตลาดก็คือไปเชื่อมโยงกับ
ครับ
สำนักงานพาณิชย์
ครับ
ในการแก้ไขปัญหาต่อให้กับเกษตรกร
ครับ
ค่ะ
เห็นพี่ ทีมงานแจ้งมาว่าเนาะสภาเกษตรกรจังหวัด สมุทรสงครามเนี่ยเข้าไปส่งเสริมเรื่องอะไรนะโมเดลเศรษฐกิจสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนทำยังไงพี่
อ่า
เขาไปทำอะไร
ในส่วนของการทำโมเดลก็คือมีการวางแผน
ครับ
การผลิต
ครับ
การตลาด
ครับ
การบริหารจัดการต่างๆในกลุ่มองค์กร
ครับ ครับ
ค่ะแล้วก็ อีกจุดหนึ่งก็คือ ตั้งศูนย์เรียนรู้ที่ ในชุมชน
ครับ
ค่ะแล้วเพื่อที่จะได้เรียนรู้แล้วก็แลกเปลี่ยนกันอย่างเช่นของปิ่นเองก็คือจะเป็นศูนย์เรียนรู้ในเรื่องของการทำ สารกำจัดแมลง
ครับ
ค่ะ
ก็คือเป็นเศรษฐกิจชีวภาพ
ค่ะ
แยกไปคือไอ้โมเดลเศรษฐกิจสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนเนี่ยผมได้ข่าวมาว่ามันมี3ด้านหลักๆใช่ไหม
ค่ะ
ก็คือเศรษฐกิจชีวภาพเศรษฐกิจหมุนเวียนแล้วก็เศรษฐกิจสีเขียวของพี่ก็คืออยู่ในอะไรเศรษฐกิจ
ในชีวภาพในส่วนของทำสาร
ชีวภาพ
เขาเรียกว่าไป
กำจัดศัตรูพืช
ป้องกันแล้วก็จัด ศัตรูพืช
ครับ ครับ
ค่ะ
เอามาใช้ในสวน
ในสวนส้มโอ
ของพี่เองหรือว่ารอบข้างหรือว่าคนอื่น
ของเราด้วยแล้วก็ถ้าเกษตรกรท่านใด
อืม
ต้องการใช้ก็คือ มาร่วมช่วยกันทำแล้วก็ช่วยกันนำไปใช้ได้
อ๋อ ก็เหมือนกับเป็นการส่งเสริมการเรียนรู้แล้วก็มาร่วมกันมาทำ
ใช่ค่ะมีการต่อยอด
มีการต่อยอดเนาะ
ใช่ค่ะ โดยกิจกรรมบางกิจกรรมก็มีการสนับสนุน ทั้งเชื้อทั้ง องค์ความรู้จากสภาเกษตร
อืม
และสำนักงานเกษตรจังหวัด
อืม
ค่ะในบางเรื่อง
ผมคงไม่ถามนะว่าสภาเกษตรกรจังหวัด ขึ้นตรงกับหน่วยงานไหน
สภาเกษตรกรจังหวัดขึ้นตรงกับสำนักนายก
อ๋อไม่ใช่กระทรวงเกษตรใช่ไหม
อดีตที่ผ่านมาเคยขึ้นตรงกับกระทรวงเกษตรแต่ปัจจุบันถ่ายโอนมาเป็นขึ้นตรงกับสำนักนายกค่ะ
อืม อืมโอเคได้ความรู้จากพี่มากเลยแต่เดี๋ยวก่อนจะจบผมถามนี่ ส้มโอของพี่เนี่ย
ค่ะ
นอกจาก ขาย ตลาดขายผู้บริโภคในประเทศส่งออก พี่มีแปรรูปไหม
ของเราจะมีแปรรูปในเรื่องของแกะเนื้อ
แกะเนื้อ
ใช่ค่ะเนื้อส้มโอ ที่เรากินกันเนี่ย
ครับ
เราเอามาแกะแล้วก็ส่งโรงงาน
ครับ
ทำ เขาเรียกว่าน้ำส้มโอในน้ำเชื่อม
อ้าวเหรอ
ค่ะ
นอกจากแกะเป็นเนื้อ
เป็นเนื้อเป็นกลีบๆที่เราทานกันเนี่ยนะคะ
ครับ อันนี้คือมาใส่กล่องใส่แพ็ก
อ่า
packaging อะไรอย่างงี้หรือเปล่า
ไม่ค่ะเราแกะแล้วก็ ทำ ทางบริษัทอะเขาจะเอาไปทำส้มโอในน้ำเชื่อมแล้วก็ส่งออกยุโรป
เป็นน้ำ เนี่ย อ้อ
ค่ะ
นั่นก็เป็นอย่างหนึ่ง
ใช่ค่ะ
มีอีกไหม
แล้วก็ในส่วนของ นอกจากเนื้อแล้วเนี่ยก็คือจะมีการเปลือก
อืมเปลือกส้มโอเฮ้ยผมชอบกินนะ
เปลือกส้มโอเอามาแปรรูปได้หลายอย่างนะคะ
อืม
อย่างเปลือกเขียวๆเนี่ยก็เอาน้ำ ต่อมน้ำมันสกัดเอาต่อมน้ำมันน่ะเอามาทำน้ำมันหอมระเหยทำเครื่องสำอาง
อืม อืม ครับ ครับ
แล้วก็ถ้าเป็นเยื่อขาวๆ
อาๆไอ้เนี่ย
คือเปลือกข้างใน สามารถเอามากวนทำทอฟฟีทำหยี
อา ไอ้แล้วไอ้ที่มันทำเป็นแท่งๆขาวๆ
ทำ
ที่ไปงาน งานไหว้จีนอะไรพวกเนี้ย มีไหม
เปลือกส้มโอเชื่อม
ใช่เออผมชอบกินนะ
ค่ะ คล้ายๆ แฟง
อาคล้ายๆแฟง
ค่ะอารมณ์คล้ายๆแฟงแต่ว่าใช้เปลือกส้มโอในส่วนที่เป็นสีขาว
ใช่ๆ ครับ
ค่ะเอามาเชื่อม
อ๋ออันนี้พี่ก็ทำอะไรนะน้ำส้มโอ
ถ้าเป็นน้ำส้มโอเนี่ยเราแกะเนื้อให้โรงงาน
ครับ โรงงาน
โรงงานเป็นผู้ผลิตที่ทำส่งออก
ผลิตแล้วก็ส่ง ครับแล้วในส่วนของพี่เองที่แปรรูปเองเลยอะมีไหม
ค่ะ ก็คือทำในเรื่องของเป็นกลุ่มแม่บ้านด้วยใช่ไหมคะทำในเรื่องของเปลือกส้มหยีเปลือกส้มเชื่อม
ครับ ครับ ครับ
ค่ะแล้วก็เอา ตัวต่อมน้ำมันก็คือผิวของมันเนี่ยเอามาสกัดทำน้ำมันหอมระเหยเป็นยาสันยากันยุงได้
ครับ โอเค ครับ
ค่ะ
ขายที่ไหนไปหาซื้อได้ที่ไหน
ถ้าเป็น หยีเป็นเชื่อม
ครับ ครับ
จะมีตามจุดสถานที่ท่องเที่ยวในท้องถิ่นก็คือในแม่กลอง
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วที่ว่าเอาไปทำเป็นน้ำหอมสกัดน้ำหอมมีไหม
อันนั้นจะเป็นยากันยุงสเปรย์ฉีดกันยุงอันนั้นก็มีตามจุด
อ๋อ
สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ
ครับ
จะมีกลุ่มเขาทำลงไปขาย
โอเคแล้วออนไลน์มีไหมพี่
ค่ะ ตลาดออนไลน์ของเราจะเป็นผลสด
ผลสดอย่างเดียวเลย
ผลสดอย่างเดียวเลยค่ะ
แล้วแปรรูปไม่มีเหรอพี่
แปรรูปเราจะไม่ทำออนไลน์เพราะว่าเนื่องจากว่าการแปรรูปเนี่ยมันจะมีระยะเวลาการเก็บ
อ้อ ครับ
ค่ะ ซึ่งเราจะไม่เน้นในเรื่องของออนไลน์แต่ออนไลน์เราเน้นในเรื่องของผลสดขายเป็นผล
โอเค อืม ครับ โอเคเพราะฉะนั้นผมให้พี่ฝากไอ้นี้นิดหนึ่ง เพจหรือช่องทางการติดต่อในการซื้อผล ส้มโอติดต่อได้ที่ไหน
ค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจต้องการ ชิมส้มโอนะคะ
ครับ
เข้าไปที่เพจสวนถนอมจิต
ครับ
Facebook ถนอมจิตรบุตราช
ครับ ครับ
LINE ID 0817364301
ครับ
ค่ะ ตรงนี้เป็นช่องทางการติดต่อที่ ติดต่อกับสวนถนอมจิตได้ค่ะ
เบอร์โทรพี่เบอร์โทร
เบอร์โทร 0817364301 ปิ่นค่ะ
โอเค ก็วันนี้ Kaset5G podcast ก็ต้องขอขอบคุณพี่ปิ่นคุณถนอมจิตร บุตราชเกษตรกร
ค่ะ
ส้มโออำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามเป็นอย่างสูงนะครับพี่ขอบคุณมากครับผม
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ท้ายนี้อย่าลืมช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆของเราได้รับฟังกันด้วยนะครับสวัสดีครับ